อีหลีนี่
แค่แค่แค่
เฮ้ย
บักซาบีมันรับจัด บินมาบินมา ไปฟันไปทางคุณไปทางคุณ
เฮ้ย
ไปทางคุณไปทางคุณไปฟันพุ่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 น ปากปากเขาไง
ฮะฮะ
ปากให้แค่
เฮ้ย
ฟังคุณ
ฮะ
เร็ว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 
ฮะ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 
มันมาไล่ขากันเร็ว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  ขามัน
ฮะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
เห็นป่ะเรา
เฮ้ย
เห็นป่ะเรา
นั่นบอกดำไงนั่นบอก
นั่นบักดำน่ะ
ฮะ
บ่บ่
อุ้ย
แม่นบ่เนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยหามาไอ้ไม่มัน
ปลาคอใหญ่เลยนั่นแม่
ไม่
ดำดำนะแม่
ไม่
โอ้ย
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าเมื่อยไม่ไม่
โอ้ยห้าขวบมึงเอ้ยกูว่าปลาคอใหญ่ถือเบ็ด
โอ้นี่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 นะ
อุ้ยบางทีเห็นอูดูดำคือเรือยุ่น
นี่นี่อันนี้ของแท้นี่นี่
โอ้ตัวกันแล้วโอ้ มันคือที่บ่ตีมาคอแม่มันหยังบางทีดำคือเรืออยู่นั่น
ตายพี่น้อง
โอ้ย ไม่ร้อยกับตัวกัน โอ้ย